จ้ามาเบิ่งเมนูไก่ทอดของอาอิ๋งเด้อจ้าสูตรนี่แซ่บแซ่บจ้าเมนูไปวัดตอนเช้าอีกคือเก่าเด้อจ้า เข้ามาติดตามรับชมช่องอาอิ๋ง YouTube เด้อจ้าไก่ทอดสมุนไพรแซ่บๆจ้าวันนี้จ้า อาอิ๋งสวัสดีจ้ามื้อนี้มาเฮ็ดเมนูไก่ทอดแบบแซ่บๆจ้ามื้อนี้เฮ็ดเมนูไปวัดคือเก่าจ้า แต่เช้าแต่เดึกจ้ามื้อนี้จ้าตีสี่ครึ่งจ้า เริ่มมาเฮ็ดแนวกินไปจังหันกันแล้วจ้าน่องไก่ใหญ่ๆอวบๆจ้า มีแต่อันงามๆมีแต่อันใหญ่ๆจ้าน่องไก่มื้อนี้แซ่บๆจ้าเราก็สิมีการต้มน้ำเนาะจ้าไว้ถ้าลวกน่องไก่ต้มน้ำไว้แล้ว เพื่อบ่เสียเวลาเนาะจ้าเราก็สิไปเตรียมเครื่องเครื่องหมักไก่จ้าก็สิมีกระเทียมกระเทียมค่ะนิดหน่อยนะคะ ค่ะก็พริกไทยจ้ารากผักชีไทยเนาะจ้าเราก็สิมาตำใส่กันจั่งค่อยเอาไปหมักไก่จ้าลวกไก่แล้วค่อยเอามาหมักใส่เครื่องปรุงเนาะจ้าเราก็มาหั่นรากผักชีเนาะจ้าสิตำเอาจ้าหรือว่าผู้ใดสิปั่นก็ได้เด้อจ้าหั่นจักหน่อยก่อนจ้ามันสิได้ตำง่ายๆเป็นไก่ทอดสมุนไพรนะจ้ามันสิหอม หอมรากผักชีกระเทียมพริกไทยเฮ็ดง่ายๆจ้าอีกหนึ่งสูตรเนาะจ้าวิธีการหมักไก่ก็สิมีหลายสูตรหลายวิธีจ้าแล้วแต่ผู้มักเนาะจ้าแต่อิ๋งมักสูตรนี้จ้าเพราะว่าเฮ็ดไปวัดไอ้เฮ็ดให้ไอ้ไปวัดให้แบบผู้ใหญ่กินเนาะจ้าก็สิเน้นเน้นรากผักชีเน้นอ่าพริกไทยจักหน่อยจ้าเครื่องอ่าบางทีก็ใส่ตะไคร้นำจ้าใส่ใส่ข่าตะไคร้นำเลยหมักนำกันแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ไปบ่ได้ไปตัดข่าตะไคร้มาจ้าเพราะว่าค่ำมื้อนี้ค่ำจ้าค่ะเราก็มาโขลกมาสับอืมเอาพริกไทยเม็ดใส่จ้ามันสิหอมใส่พริกไทยเม็ดเนาะเวลาทอดออกมาได้กลิ่นหอมพริกไทย อืม ได้แล้วจ้า เครื่องหมักไก่ทอดมื้อนี้จ้า ค่ะ ตั้งน้ำเดือดแล้วจ้า หั้นนี้เราก็สิมาเอาไก่ลงหม้อเลยนะจ้า ใส่เกลือไปจักสองช้อนชาค่ะ ค่ะ แล้วก็มาเอาไก่ลงเลยนะจ้า หั้นนี้ ค่ะ ค่อยๆลงไปจ้า ลวกไก่เพื่อหยังจ้า ก็แล้วแต่ผู้มักสูตรใดก็ได้นะจ้า จะลวกบ่ลวก แต่ว่าอาอิ๋งถึงลวก เพราะว่าทอดสุกง่ายจ้า เวลาเราแล้วก็สิเฮ็ดให้ไก่เต่งตึงพร้อมจ้า แล้วก็เวลาเราไปชุบแป้งไปทอดก็สิทอดสุกไวแล้วก็สุกถึงข้างในเลย เพราะว่าเนื้อไก่น่ะมันชิ้นใหญ่ มันชิ้นใหญ่แล้วหั้นนี้มันก็สินานสุกจ้า เวลาเราไปทอดน่ะก็สิเฮ็ดให้เหลืองออกไหม้จั่งค่อยสิสุกค่ะ เหตุผลอาอิ๋งถึงลวกเนาะจ้า หั้นนี้ค่ะ สุกได้ที่แล้วเราก็เอาออก อ่า ก็สิสุกจักหน่อย เราก็เบิ่งว่าไอ้สิมีเลือด อืม อืม มื้อนี้ เอ่อ เอาใส่กระทะไปเลย กระทะต้มก็เลยเต็มเต็มหม้อนิดนึง เพราะว่าเฮ็ดเยอะค่ะ ไก่สามกิโลค่ะ มื้อนี้ทอด ไก่มื้อนี้จ้าไปวัด เยอะนิดหน่อยนี่เห็นบ่ เราก็เบิ่งว่ามันมีเลือดบ่ อ่า สุกแล้วเราก็เอาขึ้นเลยนะจ้า เพราะว่าไก่มันชิ้นใหญ่จ้า ถ้าเราบ่ลวกนี่มันสินานสุกจ้า อิ๋งก็เลยต้องลวก เวลาทอดมันก็สิได้เหลืองๆงามพอดีจ้า อืม อันนี้เราก็มาหมักไก่กันเนาะจ้า เอาไอ้ที่กระเทียมพริกไทยรากผักชีที่เราตำไว้นั่นแหละจ้า เอามาคลุกใส่นะจ้า ก็สิใส่รสดีเด้อจ้า ใส่รสดีไป เพราะว่าไก่เนี่ยมันสิมีความนัวความเค็มอยู่แล้วเด้อจ้า แล้วคราวนี้อาอิ๋งก็ได้ลวกไก่แล้วก็ใส่เกลือไปแด่นะจ้า ก็เลยสิใส่ซีอิ๊วขาว ค่ะ จักประมาณหนึ่งช้อนจ้า หนึ่งช้อน ไก่สามกิโลเด้อจ้ามื้อนี้จ้า รสดีก็ประมาณสองช้อนชา ค่ะ ค่ะ ซอสปรุงรสจ้า น้ำมันหอยจ้า อิ๋งใส่ มักกินอยู่สามตัวสามสูตรนี่แหละ มันมักเข้ากันนัวดีจ้า เดี๋ยวคนจักหน่อยก่อนเนาะจ้า ค่ะ ค่ะ ก็สิต่อด้วยผงชูรสนะจ้า ตามใจชอบเด้อจ้า ผงชูรสแป้งนัว เพิ่มความแซ่บ แต่ว่ามื้อนี้คิดว่าคำนวณน่ะ น่าสิเป็นได้รสกลมกล่อมพอดีจ้า ไก่สามกิโลนะคะ ก็จะมีซอสน้ำมันหอยซีอิ๊วขาว อย่างละหนึ่งช้อนตวงนะคะ แล้วก็รสดีหนึ่งช้อนตวงเหมือนกันค่ะ คนๆจักหน่อยก่อนจ้ะ ค่ะ มื้อนี้อิงใส่แป้งหมักของเมนูรสดีนะคะ ค่ะ มัก มักกินนี่ มักรสนี่จ้ะ ออกมันสิมีพริกจ้ะ แบบมัก มักเฮ็ดคือไก่ เค เอฟ ซี เห็นไหม มัน มันได้รสได้ชาติดีจ้ะ มันสิหอม หอม หอมกระเทียมออกเผ็ดๆนิดนึงจ้ะ ซื้อมาอยู่สามซอง ซองละสิบสองบาทจ้ะ มื้อนี้จ้ะ ก็สิเทลงไปคลุกไปเลย มันสิมีความนัวอยู่แด่จักหน่อยจ้ะนี่ แป้งหมักของสูตรนี้จ้ะ บ่ได้โฆษณาดอก แต่ว่ามัก มักก็เลยอธิบายซื่อๆจ้า เพราะว่าเจ้าของมักกินพร้อม ก็เลยสิเฮ็ดแบบแซ่บๆไปวัดเลยจ้ะมื้อนี้แป้งนี่สิมีความนุ่มกรอบจ้า เดี๋ยวคนจักหน่อยก่อนจ้า ค่อยมาเติมน้ำทีหลังเด้อจ้า ทยอยทยอยเติมไปจักหน่อยจ้า คันสิใส่น้ำไปก่อนน่ะอิงก็ย้านมันลวงจ้า อิงก็เลยต้องใส่ทีหลัง ก็สิคนไปนำ เติมน้ำไปนำจ้า ลวงคืออิหยังน้อนี่น้อ <laughs> คนไทยก็จะบอกว่ากลัวกลัวน้ำมันเยอะไปจ้ะ เดี๋ยวอิงก็สิมาใส่แป้ง แป้งข้าวเจ้าอีกนิดหน่อยเด้อจ้า เพิ่มความกรอบจ้า สิใส่อยู่แค่สองช้อนตวง ประมาณนี่ล่ะจ้า ประมาณสองช้อนตวงจ้า ก็สิเทเอาคำนวณเอาเนาะจ้า บ่ใส่หลายมันสิแข็งเกินไป เดี๋ยวมันสิบ่แซ่บจ้า ค่ะ มันสิกรอบๆตื้มกันไปอีกจ้า นิดหน่อยค่ะ สิใส่ก็ได้เด้อจ้า สิบ่ใส่ก็ได้ แต่ว่าอิงก็อยากให้มันกรอบโดน กรอบ กรอบนาน คนคือเก่าจ้า คนให้เข้ากัน ถ้าแป้งเหลวเกินไปก็สิเฮ็ดให้มันบ่เกาะไก่นะจ้า เราเอาพอดีพอดีคลุกคลิกค่ะ พอดีพอดีนี่แหละค่ะ อันนี้เราก็มาลงมือทอดกันเลยนะจ้า มื้อนี้สิเทน้ำมันหนึ่งขวดพู้นนั่นล่ะจ้า เพราะว่าไก่มันเยอะ ไก่มันหลาย เวลาทอดเราให้น้ำมันมันท่วม ท่วมไก่มันก็สิได้กรอบดีเหลืองงาม แต่ว่าค่ะ เอาลงเลยค่ะ เดือดแล้วค่ะ อืม แค่ลงกระทะนี่ก็รู้สึกว่าดีใจภูมิใจแล้วเด้จ้านี่มันงามงามแหม เฮ็ดแนวกินไปวัดก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งเด้อจ้า ค่ะก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อิงสร้างคลิปต่อไปเด้อจ้าถือว่ามาเอาบุญนำกันนะจ้านี่คลิปที่อาอิงสิลงในช่วงระยะนี้ก็เลยเป็นคลิปเมนูไปวัดเนาะจ้าแต่ละมื้อแต่ละมื้อจ้า อ่าลงลงคลิปทันก็สิได้ลงจ้า ลางมื้อก็ฟ้าวจักหน่อยเพราะว่าเฮ็ดแต่เช้าฟ้าวนำพ่อบ้านจ้า พ่อบ้านก็สิเอาไปคือเก่าจ้าตีห้าครึ่งพ่อบ้านออกจากบ้านแล้วจ้า ถ้าอิงตื่นสายจักหน่อยก็จะรีบ ค่ะ เนี่ยสุกแล้วจ้านี่ อันถ้าเฮาเอาน้ำมัน ให้ท่วมไก่เวลาเฮาทอดแล้วก็ไฟพอประมาณแล้วมันก็สิสุกง่ายแล้วก็สิเหลืองกรอบเลยจ้า บ่ต้องได้มากลับให้มันยากเลย จ้า ค่ะเมนูทอดไก่สมุนไพรจ้าหอมกระเทียมพริกไทยรากผักชีจ้า หอมแซ่บกรอบนุ่มจ้า มื้อนี้เหลืองอุ้ยหุยเป็นตาแซ่บตานัวจ้าเมนู ไปวัดจ้าเห็นบ่เหลืองงามบ่จ้า ค่ะอิงก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะจ้าคลิปนี้จ้า สวัสดีจ้า จัดใส่หม้อเหมือนเดิมนะคะไปวัดค่ะ เต็มหม้อเลยนะคะวันนี้ค่ะ